จับมานั่งรีวิวเกียร์
ครับพี่
ครับเชิร์ตเป็นมือเบส
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม เดี๋ยวให้แนะนำก่อนอ่าเชิร์ตใช้เบส
Squier ครับพี่เป็น P Bass ครับ
Squier P พี เจ
ใช่ครับ พี เจ ครับ
คือตัวนี้ใช้เป็นตัวหลัก
เป็นตัวหลักเลยครับพี่
ใช้มานานหรือยัง
ใช้มาตัวนี้ประมาณ เจ็ด เจ็ดปีประมาณนี้ครับพี่
ทำไมเลือก พี เจ
ทำไมเลือก พี เจ จริงๆผมอยากได้เป็นเป็น P Bass ล้วนเลยครับพี่แต่ผมหาไม่ได้
อ่าฮะ อ่า
หาไม่ได้ แล้วก็ไปเจอตัวนี้
อ่า
เราก็เลยไปลองเล่น
อ่า
ผมว่า sound มันใกล้เคียงกับกับสิ่งที่ผมอยากได้
อ่า
อ่า ก็เลยเป็นเลือกเป็นเป็น พี เจ มาครับ
อย่างนี้เดี๋ยวขอถามเจาะนิดนึงโอเค
ครับ
พี เจ ทุกคนรู้ละแล้วเวลาเวลาเชิร์ตเล่นอย่างเงี้ย
ครับ
pan pickup อะไรยังไง
อ่า ไม่ pan ครับ ทุกอย่างปล่อยเต็มหมด
อ๋อเปิดบิด
ใช่ครับ เปิดสุดหมดคือ ผมอยากได้เสียงจากตัวเขาทั้งหมด
อ่า
ออกมา แล้วก็เราไปประมวลกับเอฟเฟกต์และหน้าตู้ต่อไปอีก
อ่าโอเค
ว่าเราต้องเพิ่มเติมอะไรตรงไหน
โอเคตัวเบสเซตอย่างนี้ทีนี้มาขอดูบอร์ด
ครับผม ครับผม
บอร์ดเรียบง่าย
เรียบง่ายไม่มีอะไรเลยครับ ง่ายๆเรียบๆก็จะมี
อันนี้โอเค
Tuner Power หนึ่งตัว
tuner
เป็นตัวจ่ายไฟด้วยในตัวครับ
ครับ
แล้วก็เป็น Sand Amp
แซนแอม
หนึ่งตัว
จบ
เท่านี้จบเลยครับ
ครับ
อยู่แล้วสำหรับผม
แล้วก็จะตัวพร้อมลบ
พร้อมลบครับพี่ พร้อมลบเลยเลย ตัวนี้
โอเค แต่ใส่แจ็ค
สายแจ็คเป็นคิรินครับ
อืม
ห้าเมตร
ห้าเมตร
ใช่ครับ ก็
มันมีปัญหาเรื่องสัญญาณเรื่องอะไรไหม
ไม่มีครับพี่
มันยาว
คือผมตอนแรกอะผมผมใช้เป็น wireless
อ่า
ผมใช้เป็น wireless แล้ว พอดีไปเล่นงานใหญ่ๆเนี่ย เราจะเจอกับสัญญาณเยอะไปหมดเลยตีกันไปเละเทะเลยผมก็เลยเลือกกลับมาใช้สายแจ็คแทน
อ่าตีกันไปหมด
ด้วยระยะจากบางทีระยะระยะมันมันมันไม่ได้ในการที่เราต้องเหยียบต้องอะไรเงี้ยครับพี่
อ๋อ อ่าฮะ
ผมก็เลยอ่ะใช้ตัวเนี้ยเป็นห้าเมตร
อืม
ครับ
แล้วทีนี้มีตู้ในดวงใจไหมที่
ตู้ในดวงใจอ่าผมให้ Ampeg ละกัน
แอมเปกอ่ะ
ใช่ครับ ผมให้ Ampeg ละกันคือที่ลองเล่นมาทั้งหมดน่ะ ผมว่าเป็นตู้ที่ค่อนข้างตอบโจทย์ของหลายๆแนวดนตรี
อืม
จะไม่ว่าจะเมทัลหรืออะไรก็แล้วแต่พังหรือแบบแล้วแต่เลย ผมว่าเขาครบในย่านที่ที่เราอยากได้
อืม อ่า
ครับ
อ่าแล้วอย่างวันเนี้ยมาเล่น live session
ครับ
Foolish เล่นมาอัด live session เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเชิร์ตคิดว่าอย่าง happy ไหมกับ
happy ครับ สนุกวันนี้สนุกมากเป็นเป็นการผมใช้คำว่าเป็นการ live session ครั้งแรกของของ Foolish แล้วกัน เพราะว่าเราไม่เคยทำอะไรแบบนี้เลย เราตะเวนเล่นอย่างเดียว เราเล่นงานเล่นสดอย่างเดียว เป็นประสบการณ์ใหม่ วันนี้ผมต้องขอบคุณปิโก้มากๆนะครับที่
อ่า โอ้ยขอบคุณแล้วเป็นเกียรติเช่นกัน
ที่ที่ที่ชวน ชวนพวกเรามาทำ
ครับ
สนุกมากครับพี่
ได้ยังไงวันนี้ขอบคุณนะครับเดี๋ยวเจอกันอีกที
ครับ ขอบคุณครับพี่
interview รวมวง
ครับ
ครับโอเค
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ